สวัสดีทุกคนนะครับนะ สำหรับวิดีโอนี้ก็สิพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ Past Simple Tense เนาะ Past Simple Tense มีโครงสร้างประโยคจั่งใด ใช้กับเหตุการณ์ใดได้แน่ เราสามารถเรียนรู้ได้ในวิดีโอนี้เนาะ Past Simple Tense มีโครงสร้างประโยคกันเป็นแบบข้างเทิงนะครับ นั่นก็คือประธานบวกกริยาช่องที่สองนั่นเอง มีกฎอยู่ว่าเนาะครับ บ่ว่าประธานสิเป็นรูปใดก็ซ่าง รูปเอกพจน์หรือว่ารูปพหูพจน์ กริยาก็ต้องเป็นช่องที่สองตลอด นี่ก็คือกฎตายตัวของ Past Simple Tense และแล้ว Past Simple Tense ใช้เว้าถึงเหตุการณ์ใดได้แน่เนาะ What is the main function of the past simple tense? เฮามาเริ่มกันที่เหตุการณ์แรกเนาะ นั่นก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปแล้วในอดีตเนาะ แล้วก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วในอดีต มักมีคำกลุ่มคำเพื่อแสดงความเป็นอดีตต่อท้ายประโยค ยกตัวอย่างเนาะ I went to the temple yesterday morning. I went to the temple yesterday morning. เมื่อวานตอนเช้านะฉันไปวัด หรือว่าจะเป็น I went to Khon Kaen University. I went to Khon Kaen University. ฉันเคยเรียนที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นเนาะ สองเนาะ ใช้เว้าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ่อยๆ เกิดขึ้นเป็นประจำเนาะในอดีต ยกตัวอย่างเนาะครับเนาะ I always got up late last week. I always got up late last week. สัปดาห์ที่แล้วนะ ฉันมักสิตื่นสวยนะ แต่ว่าสัปดาห์นี้ตื่นเช้าตลอดเลยนะครับ I went to the temple every day when I was young. I went to the temple every day when I was young. ตอนฉันเป็นเด็กน้อยเนาะ ฉันมักสิไปวัดซุมื้อซุมื้อนะครับนะ แต่ว่าตอนนี้บ่ค่อยได้ไปแล้วนะ สาม ใช้เว้าถึงเหตุการณ์เนาะในอดีตที่แสดงลำดับความต่อเนื่องของเหตุการณ์เนาะ โดยกริยาทุกตัวต้องเป็นกริยาช่องที่สองตลอด ยกตัวอย่าง I opened my bag, took out some money and gave it to my friend. I opened my bag, took out some money and gave it to my friend. ฉันเปิดกระเป๋านำเงินแล้วก็เอาให้หมู่ไปเนาะครับเนาะ สี่นะ ใช้กับกริยาในประโยคหลังสำนวนต่อไปนี้เนาะ It's time, it's high time I would later เนาะ ยกตัวอย่าง It's time you went to work. It's time you went to work. เจ้าน่าสิไปเฮ็ดงานของเจ้าได้แล้วเด้อเนาะ It's time we stop talking. It's time we stop talking. เฮาน่าสิหยุดคุยกันแล้วเนาะ เฮาน่าสิหยุดคุยกันได้แล้ว เพื่อสิไปเฮ็ดงานต่อ เดี๋ยวงานสิบ่แล้วเนาะ อย่าเว้าหลายเนาะครับเนาะ อันนี้ก็คือเนาะ ตัวอย่างประโยคคร่าวๆของ Past Simple Tense คันเฮาอยากรู้หลายกว่านี้เนาะ เฮาสามารถเรียนรู้เพิ่มเติมได้ทางหนังสือ ได้ใน YouTube ได้ในอินเทอร์เน็ตเนาะ มีหลายช่องทางนะครับ ให้เฮาได้หาความรู้ ศึกษาหาความรู้เนาะ คันหมู่ๆมักคลิปนี้เนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์เนาะ กดติดตาม กดแชร์เนาะ เพื่อสิได้เป็นกำลังใจให้น้าแตงหวาน Entertainment ด้วยเนาะ แล้วพ้อกันใหม่วิดีโอหน้านะครับเนาะ สวัสดีครับ